ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันคือสิ่งที่มนุษย์ยุคปัจจุบันเอามาใช้ รอบๆตัวน้องอ่ะน้องไปมองไปตรงไหนอ่ะมันคือวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นแสงไฟข้างบนไหมแสงไฟ มันคือความรู้ทางด้านใช่เรื่องไฟฟ้า มันคือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ถูก เห็นหน้าต่างข้างๆข้างเราไหมหน้าต่าง มันคืออืม ใช่ไหมมันมันคือโลหะใช่ป่ะผสมกับพวกมุงลวดใช่ไหม อืม ถูกต้องกระจกเนี่ยเราทำมาจากทรายเลยไม่ใช่ทำมาจากทรายได้ทำจากทรายฮะแก้วเนี่ยทำจากทราย เออ เอาไปหลอมฮะเอาไปเผา ใช่เอาไปเผาครับ แล้วก็ เอ่อ เห็นสีที่ทาอยู่ในห้องเราไหมสี ใช่เคมี แล้วพี่จะบอกน้องนะว่า สีในยุคนี้ เจ๋งกว่าสีในยุคยี่สิบปีที่แล้วเยอะมากๆฮะ เยอะมากๆคือ เอ่อ ไม่ไม่เชิงอ่ะคือมันก็มีสองเวแล้วทำมาจากเคมีสังเคราะห์กับธรรมชาติ อืมแต่ถ้าอยากได้สีสวยๆอยากได้ที่มันมีคุณสมบัติเยอะๆยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันคือเคมี แต่สิ่งที่พี่พูดคือพี่บอกว่าเทคโนโลยีทางด้านเคมีของมนุษย์เนี่ยฮะ พัฒนาไปเยอะมากๆในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมานะเรามีปิโตรเลียมปิโตรเลียมนี่คือแหล่งแหล่งใหญ่ของเคมีเลยปิโตรเลียมคืออะไรปิโตรเลียมคือเอ่อน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติที่ขุดมาจากใต้พื้นดินนะฮะ เอ่อนอกจากได้น้ำมันแล้วเนี่ยมันยังได้อย่างอื่นอีก มันยังได้สารตั้งต้นทำพลาสติกหรือจากพลาสติกเนาะนี่คือผลของวิทยาศาสตร์ เอ่อ ได้ไปทำยางมะตอยทำพื้นถนนอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อ ได้ปิโตรเคมีต่างๆเอาไปทำสีเอาไปทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วสีเดี๋ยวนี้ พิเศษมาก มีหลายคุณสมบัติเช่นทาแล้วป้องกันเชื้อราทาแล้วกันน้ำได้เออเคยได้ยินไหมทาแล้วกันรอยร้าวได้ด้วยสีบางอย่าง <laughs> สุดๆของสุดๆนะฮะ ใช่มนุษย์เราเก่งมากคือแบบมีแรงยึดเหนี่ยวสูงขึ้นอะไรเงี้ย นะดังนั้นเราอยู่ในโลกของยุควิทยาศาสตร์แน่ๆตอนนี้นะครับการที่น้องเรียนวิทยาศาสตร์ตอนมหนึ่งมสองมสามรวมถึงมปลายด้วยเนี่ยทำให้เราเข้าใจ พวกเขามากขึ้นทำให้เราเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น มีนักเรียนของพี่คนนึงครับบอกบอกพี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้เป็นมนุษย์ที่โดดเดี่ยวแต่ว่าเราเป็นมนุษย์ที่ยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมบ่าของยักษ์ คือเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ครับ แต่ว่าเราเริ่มต้นจากการที่มีนักวิทยาศาสตร์รุ่นพี่เนี่ยเป็นหลายร้อยปีเนี่ยเขาคิดแล้วก็ผลิตคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาครับ แล้วเราไปยืนอยู่บนบ่าเขาเลย คือต่อยอดจากเทคโนโลยีที่ คนเป็นร้อยปีเขาคิดมาแล้ว แล้วเอาจริงๆนะความรู้ที่เรียนอยู่ในตำรานะตอนนี้นะเป็นความรู้เกินห้าสิบปีครับ เป็นความรู้ที่รู้กันมาเป็นร้อยปีแล้ว เพราะนั้น หลักสูตรที่ให้ เด็กๆเรียนในระดับมัธยมเนี่ยคือให้เรารู้เท่าทันชาวโลกประมาณนี้ ถ้าอยากรู้ความรู้ใหม่ๆต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเพิ่ม เผื่อสนใจ อีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังก่อนจะจะทำโจทย์อันนี้นะ นอกจากเราอยู่ในยุคของวิทยาศาสตร์แล้วนะ ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีด้วยครับ รู้จักเทคโนโลยีใช่ไหมมีมือถือใช่ไหมรู้จัก Facebook มา โซเชียลเน็ตเวิร์ก รู้จักโทรศัพท์มันโทรหากันได้ใช่ป่ะ ทั้งหมดนี้มันคือเทคโนโลยีนะโดยเฉพาะเทคโนโลยีในด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับ ตอนนี้เราเติบโตเต็มที่เลย ถ้าสมัยพี่เป็นน้องๆอ่ะ พี่อายุเท่าเท่าน้องเนี่ย เรายังไม่ได้อยู่ในยุคเทคโนโลยีเต็มตัว คือพี่จะติดต่อหาคนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ยากมากนะพี่ต้องใช้โทรศัพท์แล้วก็ตื้อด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 ื้ออะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินเสียงนี้ไหมน่าจะไม่เคยเกิดไม่ทัน มันต่อโมเด็มนะฮะ แล้วก็ช้ามากกว่าจะคุยคุยได้เป็นตัวอักษรต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวนี้ภาษาอะไรก็ได้ภาษาไทยส่งรูปยังได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเร็ว นะครับแล้วมันก็ เอ่อ ส่งได้เยอะใช่ไหมอืมตอนนี้อยู่ในยุคไอทีเต็มตัว นะครับเพราะนั้น ถ้าในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่น้อง จะเรียนนะพี่แนะนำเลยคือหนึ่งความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์พวกนี้กินอะไรกินยังไงสังเกตตรงไหนอ่านฉลากให้เป็นเรื่องเคมีเรื่องฟิสิกส์อะไรเงี้ยเรื่องชีวะอะไรพวกนี้ นะสองคือเรื่องเทคโนโลยีนะเรื่องไอทีครับ เรื่องคอมพิวเตอร์ฮะเรื่องมือถือครับเรื่องการสื่อสารเรื่อง network เรื่องโซเชียลฮะเรื่อง social network ถ้าถ้าจะศึกษานะมันคือของที่อยู่ใน ยุคเรา นะเด็กยุคนี้เกิดมาพร้อมมือถือใช่ไหมประมาณ